นี่พวกตื่นสายไอ้พวกตื่นสายโอ้โห
โอ้ย อย่านอนดิ้นดิ
นอนดิ้นด้วย
งอมงอม
นี่ทำเป็นสบายใหญ่แล้วนะพวกแกเนี่ยฉันบอกเลยนะว่าวันนี้เป็นเวรของฉันกับพี่กิตที่ต้องได้นอน
อืม
โอ้
ที่
โอ้
เป็นไงล่ะนี่คือบทเรียนของคนตื่นสาย
อืม แย่งเรานอน
นอนไม่แบ่งปันเพื่อนฉันว่าเราไม่ควรที่จะนอนอยู่ในบ้านหลังนี้ต่อไปแล้วสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะพี่แป้งและเพื่อนๆเนี่ยอยู่กันในเกม
นอนทับ ครับผม
Ranch Simulator นั่นเอง
เออ
โอ๊ย
อยากนอนไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่
พวกนายอยากนอนใช่ไหมฮะ
อ้าว
ฉัน
อยากนอนอยากนอนนอนไปเลยมาพี่ไหม
ไม่ได้อยากนอนแบบนี้
โอเค ยังนอนนะ
โอ้ย
ปลุกฉันขึ้นมาด้วยเพื่อน
ช่วยไหม
เราเนี่ยจะทุบบ้านหลังนี้ทิ้งแล้วสร้างบ้านหลังใหม่เพื่อที่จะทำรังลับแห่งการทำอาหาร
อุ้ย บ้าน
เฮ้ย
วู้ฮู
บ้านนี้มัน
้
มีประวัติศาสตร์ยาวนาน
ยังไงอะ
มันมีความทรงจำที่ดีงาม
งั้นโละเลยดีกว่าไม่สนใจละ
อ๋ออย่างนั้นน่ะเหรอ
ทุบ
ได้สิงั้นฉัน
ทุบ
อ้าว
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
หายอย่างไว
ที่บ้านหรือ กงเต็งเนี่ยทำไมมันหายไม่ไวจัง
อะไรติดคออะ
อะไรอ่ะ
หายยังหายยัง
ฉันน่าจะเรียกพวกนายมาประชุมกันในวันนี้ก็เพราะว่าเราจะเริ่มการเปลี่ยนแปลงฟาร์มครั้งใหญ่
เฮ้ยเราชอบการเปลี่ยนแปลง
เราจะทำการ ใช่แล้วเธอควรจะเปลี่ยนแปลงบ้างนะ แปลงของเธอนี่บานมากฉันบอกเลย
เราเปลี่ยน2 ปีครั้งหนึ่งอะ
อืม
บอกแล้วไม่ยอมใช้สับปะรดแปรงฟัน
โอ้โห
ฮะ จะได้ปาก
ปากเลยเหลืองๆไง
ฮะ
เขียวเหมือนนายเหรอ
นี่จะมานอนแปลงก่อน แล้วเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยมันแปรงฟันเหรอ
พี่ไม้ฉันว่านายอยู่ที่นี่นานเกินไปแล้วผมนายเริ่มยาว
เออ เฮ้ยเราเจริญเติบโตเร็ว
เอ้ยนาย
เอาล่ะเราจะเริ่มจากการสร้างบ้านหลังใหม่ของเราและจากนั้นเราจะมีการปรับปรุงฟาร์มแต่ก่อนอื่นเนี่ย
ครับ
โอ้
เราต้องหาตังค์เพิ่มก่อนเพราะว่าบ้านเนี่ยค่อนข้างแพงมาก
เท่า
นาย
ทุกคนไปให้อาหารหมูอาหารไก่อาหารเป็ดให้เรียบร้อยเดี๋ยวฉันจะไปเก็บไข่ก่อนนะ
ไหร่เท่าไหร่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ฉัน
ฮะ
อะไรว่าไง
ขออะไรอย่างหนึ่งได้ปะคือบ้านหลังเก่าอ่ะคือนอนได้น้อยบ้านหลังนี้ขอแบบเตียงเยอะๆเลยได้ไหม
ว่า
โอ
อื้
ยมันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วมันต้องมีเตียงแบบพอสำหรับพวกเรา4คนไป
ม
เอ
เถอะรีบไปเก็บขี้ไก่แล้วเดี๋ยว
อ
ไป
เราจะ
วู้ฮู
ไปไป
ไปร้านเจ๊แจ่มกันเพื่อที่จะเอาไข่ไปขาย
้
ทำงานทำงาน
หวัดดีโอ้โห เฮ้ยเพื่อน
อะไรเลอ
ฮะ
โอ้
ว่า
ย
หู
นี่มันหัวสิว
โอ้โห
สิวเซียน
ออกไข่เป็นตลาดนัดเลยเนี่ย
โอ้ นั่นไข่ฉันเองฉันบอกเลยว่าฉันน่ะไม่ได้สวยมากหรอกแต่ไข่ดก
โอ้โห
โอ้
ไป
เฮ้ยพวกนาย
พวกน่ะ
ว่าไง
ฮะ
เราเจอไข่ในคอกวัวทำไมวัวมันออกลูกเป็นไข่อะดูดิ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ไก่มันเดินอยู่ในคอกวัว
เนี่ยดูดิ
วัว
ใช่หรอ
ไม่มีไม่มีมันอยู่ในคอกเลย
เฮ้ยนี่คือไข่วัวเนี่ย
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยมันมีไก่ที่ไหนอะดูในมือฉันดิ
เออ หรือว่าจริงๆแล้วฟาร์มเราสามารถ <chuckles> นี่พี่ไม้เอาอะไรให้ไก่มันพิสูจน์สิว่าอันนั้นคือลูกมันหรือเปล่า
ไก่
ใช่ป่ะ
ไหน
เออ
นั่นไม่ใช่ลูกฉันโต้งไม่เคยผสมพันธุ์กับวัวโอ้ยนั่นมันลูกโต้งเอง เราสามารถทำผลิตภัณฑ์จากหมูได้แล้วด้วย
ว้า
ว้
เฮ้ย
ว
าวทำอะไรทำอะไร
อยากกินเลยอ่ะ
ถ้าอยากรู้เดี๋ยวเราต้องไปที่ร้านสะดวกซื้อกันจ้า ไปเล
ไปเลย
ยทุกคนตามมาตามมาเราเอาไข่ไก่บรรทุกขึ้นรถตู้เลยนี่
ฮะ
เฮ้ยไป
รถบรรทุกของเราฉันว่าจริงๆแล้วเนี่ยรถบรรทุกของเรามันใหญ่ไปปะเราไปหาซื้อรถคันใหม่ดีไหมอ่ะมันดู
โอ้
เออ
นั่งไม่ค่อยสะดวกเลยอ่ะนั่งข้างหน้าก็ได้แค่ 3 คนเอง
ขนของเล็กๆไม่ได้เลย
เอาที่นั่งได้สี่คนแต่ไม่ต้องใหญ่ขนาดเนี้ย แต่อันนี้
จะได้ซอกแซกได้เวลาพวกเราไปแล่เนื้อกวางกับเนื้อเป็ดอ่ะเอ้ยไม่ใช่เนื้อเป็ดเนื้อหมี
เฮ้ย
เนื้อเป็ด โอ้ แต่วันนี้มันนั่งได้สามคนนะเนี่ยรถคันเนี้ย
งั้นเดี๋ยวฉันขอเข้าเป็นไอ้นี่ก่อนนะ
จริงจังเหรอ
มาทุกคนเข้ามา
นาย
เราชินจังเข้ามาในรถเร็วพี่ไม้เข้ามาพี่ไม้เข้ามา
นาย นายดูเป็นคนจริงจังนะเนี่ย
แน่นอน
เข้ม
ฉันไม่ใช่คนจริงจังหรอกฉันเป็นคนชินจัง
จริงจัง
จริง
จริงจังจอมแก่น
ทำไมต้องนั่งหลังตรงขนาดนั้นด้วยพวกเรา
<laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราเป็นคนมีระเบียบแล้วเสื้อฉันขาดด้วยพระเจ้าเฮ้ยทำไมฉันนั่งอันนี้แล้วเสื้อฉันขาดอ่ะพี่กิตเจอกันที่ร้านเจ๊แจ่มนะ
เฮ้ยเสื้อฉันก็ขาดเหมือนกัน
โอ้โห
เฮ้
พี่ขับดีๆได้ไหมไข่แตกหมดแล้วน่ะข้างหลังอ่ะ
ใครแตกวะเนี่ย
ขับแบบจราจรชวนโบกอะตอน
ไปสร้างบ้าน
เฮ้ยถึงแล้ว
โอ้
เฮ้ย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 
ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคน
ร้านเขาปรับปรุงเหรอ
อะไรหรือ เฮ้ย
ที่ร้านเจ๊แจ่มมีการปรับปรุงสงสัยได้ของดีๆจากเราไปเพียบเลยดูดิมีพื้นที่สำหรับขายของด้วยเราสามารถเอารถมาจอดตรงนี้จุ๊บแจงฝากเข็นรถมาตรงนี้หน่อย
ได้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 
มาเลยมา
เห็นรถ
ได้
เลยยาวไปยาวไปตรงตรง
โอ้
โอ้โห มี34ฟองได้ฟองละ 6บาทแล้วก็มีเนื้อกวางอันนี้เป็นเนื้อสัตว์ป่านะเนี่ยขายได้ชิ้นละ15บาทเท่ากับ240บาท
เท่าไหร่ครับอู้ เป็น
โอ้โหได้เยอะได้เยอะ
ถูกมากเลยอ่ะ
ดีใจทั้งน้ำตาแต่ยังดีนะที่ part ที่แล้วเนี่ยเราเอาเนื้อหมูไปขายได้มาตั้ง 16,000 แน่ฉันเลี้ยงมา
ว้าว
อุ้ย
ทำฟาร์มหมูเรื่องโหดอ่ะ
เพื่อน
อะไรอ่ะ
มีอะไรครับ
มีหม้อด้วยมีหม้อชาบู
ยังอ่ะ
เฮ้ย
แล้วก็มี cooler สำหรับเก็บของโอ
เฮ้ยต้องจัดแล้วไหม
ห้ม้อชาบู
ยอุปกรณ์ใหม่ๆเพียบเลยนี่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 มีที่สำหรับบดเนื้อแล้วเครื่องทำไส้กรอกด้วยอะ
เฮ้ยเอาดิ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 
เฮ้ย
นี
เอาเครื่องบดเนื้อทำไส้กรอก
ฉันอยากกินอ่ะ
่ งั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะเปิดฟาร์มทำไส้กรอกเพื่อเอาไส้กรอกมาขายทอดตลาดกันอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะคะจะมีกระทะเอาไปสักประมาณ
หนึ่ง สองเหรอ
2 อันแล้วกันเนาะ
โอเคโอเคโอเค
เราจะได้แบบผัดกันทำได้แล้วก็เราจะมี
ได้
cooler เอาไว้แช่พวกไส้กรอกแล้วก็ของดิบนะ
อืม
ส่วนของที่เราต้องใช้อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่เลยฉันจะใช้เป็นนี่เครื่องบดเนื้อ
ว้า
จัดมา
ว
เอาแบบชนิดเล็กๆก่อนสำหรับมือใหม่แล้วก็เครื่องปั้นไส้กรอกเอาล่ะไหนๆเราก็จะทำฟาร์มทั้งทีฉันว่าเราซื้อหมูไปเลยดีกว่า10ตัว
อ้าว
โอ้
โอ้
3,000 บาทการลงทุนครั้งนี้จะต้องได้กลับมาเป็นร้อยเท่าพันเท่า
เพื่อน แล้วเราจะขนยังไงเอา
เรียบร้อย เป็นไงเพื่อนหมูออกมายัง
ออกมาแล้วแต่ขนยังไงก่อนขนยัง
โอ้โห
ออก
ไง
เออนายขนยังไง
อ่า <chuckles> ไม่รู้
ได้สี่
ตัดออกไปสี่ตัวเองเหรอ
ใช่นายกดมันซะเยอะเลยหมูซื้อมาทำไมเยอะแยะเนี่ย
โอ้ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราเอาหมูเนี่ยเลี้ยงในป่าไปก่อน
เฮ้ย เหมือนจะเก่ง
พวกนายอ่ะชักช้ามันเย็นแล้วนั้นนายบอกว่าจะไปซื้อรถไง
อ้าวเดี๋ยวก่อนดิฉันว่ารถคันนี้มันก็ดีอยู่นะแต่เดี๋ยวเราจะซื้อรถแบบที่นั่งสี่คนได้ด้วยก็ได้นี่ฉันอยากจะให้พวกนายดูดีๆนะระหว่างที่ฉันกำลังขับรถอย่างพริ้วสวายอยู่ผมพี่ไม้ก็พริ้วเช่นกัน
เออว่ะ
คือพิวไม่
โอ้
เฮ้ย
พอนะล่วงมาใส่หน้าฉันด้วยฉันนั่งอยู่ข้างหลังเนี่ย
โอ้โฮก็สงสัยย้อมสีจัดเกินไปไงมาถึงแล้วจ้าร้านขาย
อืม
ไม่ไหวแล้ว
ร
เฮ้ย
ถวู้ฮู้ โอ้โฮสุดยอดเฮ้ย เฮ้ยทุกคน
ฮะ
อะไรลือ
ไหนอะ
เฮ้ยดูๆๆตรงข้ามร้านขายรถดินี่มันร้านอะไรอะ
เฮ้ย ร้านใหม่
เอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ร้าน
มันคือร้านใหม่
ร้านขายเบอร์เกอร์
ร้านขายฟาสต์ฟูด Best Burger
ว้าว
โอ้โฮยังเปิดอยู่ด้วยสวัสดีครับ
เฮ้ย
มีอะไรให้เรากินบ้างไหมครับเนี่ยโอ้โฮ ดูเหมือนว่า <chuckles> คนขายนี่จะหน้าตาคุ้นๆนะ
รับอะไรดีครับ
<chuckles> รับอะไรก็ได้ที่ไม่เขียวอะครับ
เฮ้ย
ไม่เออ
บูลลี่เหรอ
โอ้ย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 
เฮ้ยอย่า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 นี่
เฮ้ย
หยุดนะนี่คือการปล้นเอาเบอร์เกอร์มาซะดีๆไม่งั้นแกจะโดนแกจะโดน
เอ้า ปล้นด้วย เอ้า
นายดูดินี่ไงมันอยู่ตรงหน้าเราแล้วเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยเราต้องบริการตัวเอง
หนีก่อนได้เปรียบ อ๋อ
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยจะบอกว่าเบอร์เกอร์ที่นี่ดูน่ากินมากเลยอะ
คิดตังค์เองด้วยป่ะ
ใช่
ดูเขาใช้แฮมแบบพิเศษแต่ว่าคงไม่พิเศษเท่าหมูในฟาร์มเราแน่ๆเพราะเราเลี้ยงมาอย่างดีแถมเฟรนช์ฟรายที่นี่นะยังดูหอมมากอีกด้วยอะแต่ว่าคนขายไม่มีแฮะ
ใช่
สงสัยเขาไม่อยากขายแหละ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน
ฮะ
ดูหลังร้านดิมันมีออเดอร์อะไรก็ไม่รู้ด้วยอ่ะ
เฮ้ย
ออเดอร์เหรอ
อุ้ย
Chicken Meatball
อุ๊ย ถ้ามี Chicken Meatball มีหมูแล้วก็มีนมสามารถเอามาขายตรงนี้ได้โดยที่ราคาคูณ2
ไม่
ว้า
เฮ้ย
ว
ว้าว
โอ้พระเจ้า
ก็คือราคาคูณสองจากร้านเจ๊แจ่มใช่ไหม
ใช่แสดงว่าหมูที่เราขายได้ชิ้นละ15บาทตอนนี้จะกลายเป็น30บาทแล้วเหรอ
อู้
โอ้โฮ
เฮ้ย ดีกว่าร้าน
บอกเลย
พี่
เจ๊แจ่มอีก
ว่าเด็ดมากเราเนี่ยทำการเอาของมาขายที่ร้านนี้ดีกว่าเพื่อที่เราจะได้รวยกันต่อไปแต่ว่า รู้สึกว่าตัวเกมนะคะเขาจะยังไม่ได้อัปเดตพวกคนหรือว่าพวกของขายมาเนาะไปๆๆ
ไปดูรถดีกว่า
ป่ะ
นะไหนๆเราก็เจอร้านขายของแบบใหม่แล้วเรามาซื้อรถเพื่อเปิดประเดิมกันดีกว่าว่าต่อไปเนี่ยพวกเราจะได้ขายของแล้วเราจะร่ำรวยขึ้นเราต้องหารถเป็นฤกษ์เป็นชัย
ปิดแล้วยังอ่ะ4 ทุ่มแล้วนะ
ชึบอ้าว
ฉันบอกแล้วว่ามันปิดแล้วพวกนายอะช้ากันเองมัวแต่ไปดูเบอร์เกอร์อะไรก็ไม่รู้
อ้าว
อืม ใครใครเป็น <laughs> พี่ไม้ อย่ารุนแรง
เขากันกระสุนน่ะ
ฉันว่าเรากลับไปนอนเถอะพรุ่งนี้เราเช้าเราค่อยมาใหม่
<chuckles> เอกเอกเอ
โอ้
โอ้
สุดท้ายก็กลับมานอนบ้าน
ฉันนอนกระพริบตาอยู่ริมตลิ่ง
อยากนอนไปเลยไหม
คนบ้าอะไรนอนกระพริบตาเหมือนนอนปลอมๆเลยนายมันยืนเฝ้าอะไรหน้าเต็นท์ฉันเนี่ยฉันกลัวนะ
ฉันเวรเฝ้าเวรยามให้ไงกลัวนายถูกทำร้าย
อ๋ออย่างนี้นี่เองเพื่อนที่แสนดีเอ๊ว่าแต่พี่กิตหายไปไหนเนี่ยจริงๆแล้วตอนเช้าเราต้องเจอพี่กิตแล้วนะพี่กิตชอบแอบมากินไก่แถวเล้าเราอะ
<laughs> เออ
กินไก่นี่ต้องเป็นตัวอะไรอ่ะ
ผม ผมไม่ผีปอบ
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยรถใครอ่ะรถใครอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้
ไอ้
เป็นไงล่ะ
ย
โอ้โห
อุ้ยรถอะไรสีเหลืองแจ่มแมวอะ
เอามาถอยรถมาใหม่เพื่อน
แต่บอกเลยนะว่าไม่ว่านายจะถอยรถแบบไหนคิ้วนายก็ยังคงเป็นชินจังเหมือนเดิม
ยอดป่ะ
<laughs>
คนเราเป็นคนจริงจังไงจริงจังจอมแก่น
อ๋ออย่างงี้นี่เอง
เฮ้ยเท่เรานั่งด้วยดิ
เฮ้ยแล้วรถคันนี้นั่งได้กี่คนน่ะลองเข้าไปนั่งไหมทุกคน
เฮ้ย
ฮึบ
หลายคนโอ้ครบครบครบ
โอ้ยนั่งได้ 4 คน
โอ้โฮ อ้ายมาสี่คนสี่คนอ้ายมาสี่คน <chuckles> พี่ไมค์พี่ไมค์อยู่ข้างหน้าเข้มมาก
ดิฟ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 วู้ฮู
ไม่ดิฟดิฟดิฟเอ้ยดิฟโชว์ดิฟโชว์
้
โอ้โหบ้านกูฉันคงพังแล้วล่ะ
โอ้โห สุดยอด
พอให้จุ๊บแจงขับทีฉันรู้สึกไม่มั่นใจเลยดีนะเนี่ยเราถล่มบ้านก่อนไม่งั้นบ้านคงถล่มใส่เราแน่เมื่อเจอจุ๊บแจงขับรถโอ้ย
ฝีมือแบบนี้
ดิฟดิ
โอ้ดู
ระดับ
ฟดิฟ
เขาดูเขาดิเขาดิฟดูเขาดิฟโอ้โห
เลย
ดิฟออกนอกรถเลยดีกว่า
ออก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 พอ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 ออกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วมึน
ไป
เริ่มจะเวียนหัว
ไหนๆเราก็ได้รถใหม่แล้วได้ขายของแล้วแล้วก็เจอกับพวกร้านต่างๆแล้วตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาสร้างบ้านใหม่กันแล้วเพื่อนเพื่อที่เราจะมาทำผลิตผลจากไส้กรอกกัน
ครับ